ตอไม้ครับ แม่นครับ ตอไม้ <laughs> อันนี้เป็นตอไม้สะเดานะครับ ที่ว่าผมตัดลงตั้งแต่โดนเติบครับ ผมใช้เครื่องไอ้โทมิสึตัวสีเขียวโค่นนะครับ ตัวนี้เนาะ วันนี้ก็เลยมาถ่ายให้ดูซะหน่อย มี FC ลูกค้าหลายท่านบอกว่า เมื่อไหร่เนาะพี่ปรีชาจะเอาไปทำคลิปผ่าไม้ดูสักทีเนี่ย ไม้ท่อนเนี่ยไว้โดนเติบแล้วเนี่ย <laughs> กำลังเคลียร์งานซ่อมอยู่พี่น้อง ยังบ่ว่างนะครับ เป็นเหตุผลที่ว่าเว้าง่ายมากๆเลย อีหลีครับ บ่ตั๋วดอก บ่ว่างอีหลี เดี๋ยวให้ผมเคลียร์งานเสร็จก่อน เดี๋ยวผมจะมา ผมจะเอามาผ่า เดี๋ยวเบิ่งก่อน บางทีผมก็จะเอารถมาเข็นนะครับ เอารถอีแตนผมนะครับ เอารถอีแตนมาใส่ไปผ่าอยู่บ้านผมดีกว่าเนาะ โอ้ เริ่มมืดแล้วเว้ย มืดแล้ว มืดแล้ว ครับ ก็อัปเดตให้เบิ่งประมาณนี้แหละครับ สำหรับไม้สะเดา <laughs> สะเดาต้นนี้เนาะ
ไป
แต่เดินตามหลังข้าพเจ้ามา กิ๊ว ไอ้ใกล้มาเนี่ย ไอ้กิ๊ว <laughs> ครับ ถ้าลูกมาบ้านแม่เฒ่าครับพี่น้อง ก็เลยมาเบิ่งท่อนไม้กันหน่อยเนาะ เอาแค่นี้แหละ